โอเคครับ หลังจากที่เราผสมไตรโครมาเสร็จแล้วเดี๋ยว ผมจะพาเดินฉีดนะครับ ส่วน ช่วงเวลาในการใส่ไตรโครเดอร์ม่านะครับที่เหมาะที่สุดผมว่าน่าจะ เนี่ยอีกประมาณผมดูข่าวประมาณสักวันสองวันฝนจะตกแล้ว ผมก็เลยต้องฉีดไว้รอเลยรอฝน นะครับถ้าเกิดเราฉีดไปแล้วฝนไม่มาอย่างเงี้ย เราก็ต้องให้น้ำมันเพื่อที่จะ ให้ไอเชื้อไตรโครเดอร์ม่ามันไม่ตาย มันจะได้มีความชื้นอยู่ตลอดนะครับ ส่วน ไตรโครเดอร์ม่าหลักที่ผมใช้อยู่ ตัวนั้นเป็นไตรโครเดอร์ม่าสายพันธุ์ดีนะครับตรงนั้นผมก็ ไม่กล่าว ยี่ห้อเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมกลัวจะมี ปัญหาภายหลังนะครับ เดี๋ยวว่าตัวนั้นดีตัวนี้ไม่ดีเดี๋ยวผมซวยอีก ส่วนใครที่อยากรู้เดี๋ยวช่วย โทรมาถามผมก็ได้นะครับผมไม่อยาก พูดชื่อแบรนด์ชื่อยี่ห้อเขาออกสื่อนะครับ นี่ตัวนี้เป็นไตรโครเดอร์ม่าที่ผมใช้ประจำอยู่นะครับ แต่ไอตัวนี้ผมใช้เสริม แต่ฉีดบ่อยราคาค่อนข้างที่จะถูกครับ ฉีดบ่อยฉีดทุกๆ7วันแหละ ทุเรียนผมอายุได้3ปีนะครับเพิ่ง3ปีเต็ม เพิ่งจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดฮอร์โมนทางใบไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าจะทำรอบใบอีก1รอบนะครับให้มันทันก่อนหนาว ตัวนี้ยอดเขาเริ่มแทงแล้ว นะครับนี่ ยอดเริ่มแทง เดี๋ยวฉีดยาแมลงดักไว้ ก่อนนะครับ ฉีดดักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปฉีด อีกรอบหนึ่งตอนเขาเป็นใบเพสลาดนะครับก็คือใบ โตเต็มที่แต่อยู่ในระยะแก่ตัวนะครับก็คือใบเพสลาดนั่นเอง นี่ สังเกตดูที่สวนไม่มีเชื้อรานะครับเชื้อราพวกไฟทอปเทอร่าไม่ลงสวนนะครับ เนื่องจากมีไตรโครเดอร์ม่าเนี่ยเป็นจำนวนที่เยอะอยู่ในสวนนะครับ ท่านใดที่ ไม่รู้จักว่าไตรโครเดอร์ม่ามันคืออะไรก็ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปเดิมผมนะครับผม มีทำอธิบายไว้อยู่ เดี๋ยวลงมือกันเลยเดี๋ยวไม่เสร็จ เดี๋ยวผมพาเดินไปด้วยฉีดไปด้วยนะครับตัวนี้เป็นถัง ขนาดเล็กนะครับถัง20ลิตรถังฉีดธรรมดาเรานี่แหละ นี่ฉีดประมาณนี้เลย นะครับ ขึ้นลำต้นนิดนึงนะครับประมาณนี้แหละ พอแล้วเราก็ไปต้นใหม่เลย อาศัยฉีดบ่อยๆเอานะครับ พยายามดูข้อมูลหลายๆท่านแล้วก็ มาตัดสินใจเอานะครับว่า ทำยังไงถึงจะดีต่อผลทุเรียนของเราต่อสวนของเรา เพิ่งฉีดฮอร์โมนทางใบไปยอดอ่อนก็เริ่มแทง เก็บรอบใบอีกหนึ่งรอบนะครับก็หนาวพอดี และช่วงหน้าหนาวผมแนะนำนะครับไอ้นี่เป็น คำแนะนำจากผมนะครับก็คือจะเชื่อก็ได้ถึงไม่เชื่อก็ได้นะครับหน้าหนาวก่อนจะหนาวเนี่ยไม่ควรใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ควรใส่ปุ๋ยเลย ก่อนถึงหนาวประมาณเดือนนึงเนี่ย ไม่ควรใส่ปุ๋ยเลย เพราะว่า เหตุผลถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยไปก่อนจะเข้าหนาว เดี๋ยวต้นทุเรียนเรามันได้รับสารอาหารได้รับปุ๋ยแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปถอดยอดมันจะไปแทงยอด แล้วมันไปเจอหนาวพอดี อันตรายครับ ก่อนหนาวเนี่ยเราควรจะทำให้ใบเขาแก่ตัวอย่าให้มีใบอย่าให้มียอดอ่อนนะครับ ตัวนี้เป็นต้นเสริม เป็นจุดๆด่างๆเนี่ย น่าจะเกิดจาก การขาดแมกนีเซียมด้วย แล้วก็ธาตุเหล็ก ไม่น่าจะใช่เชื้อราหรอก ครับเพราะว่าใต้ท้องใบเขายังสะอาดอยู่ เป็นปกติของทุเรียนเล็กครับ ขาดธาตุอาหารเป็นธรรมดา การทำสวนทุเรียนนี่ก็มีตายบ้างมีรอดบ้างนะครับตัวนั้นเราอย่าไปยึดติดจนเกินไปเดี๋ยวมันจะทำให้ เราหมดกำลังใจในการดูแลเขานะครับ มันจะบั่นทอนจิตใจเราเปล่าๆ ปล่อยเลย ตายก็ไม่เป็นไรตายแล้วก็เสริม ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูยาวเลยก็ได้ครับนี่เห็นไหมครับไตรโคเดอร์ม่าเนี่ยดำๆเนี่ย ไตรโคเดอร์ม่าบวกกับผมผสมกับปุ๋ยชีวภาพนะครับ เป็น ปุ๋ยขี้ไก่ไข่ครับ ของแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งนี่แหละผมใช้อยู่ ตัวนั้นผมใช้หลักครับแต่ตัวนี้ผมใช้เสริมก็คือเอามาฉีด เดี๋ยวกลัวไอ้ไตรโคเดอร์ม่าหลักเนี่ยมันแห้งนะครับแล้วก็ฉีดไปเลย มันจะได้มีความชื้นอยู่ตลอดแล้วก็บวกกับไตรโคเดอร์ม่าที่เราเสริมเข้าไปด้วย น่าจะได้เพิ่มเข้าไปอีก เดี๋ยวผมให้ดูไอ้ โรคท็อปกินเมื่อปีก่อนนะครับ กินแล้วมันอาการเป็นยังไง นี่ นะครับ ต้นเขาจะแหว่งไปอย่างนี้แหละ แต่นี่ผม รักษาไม่ทัน เพราะว่าผมไม่เห็นเขาด้วยตอนนั้นหญ้ามันรก ช่วงหน้าหนาวผมปล่อยให้หญ้าคุมโคนต้นไว้ และทีนี้หญ้าเนี่ยมันรกผมก็เลยมองไม่เห็นว่าท็อปมันลงนะครับ ก็เลยอย่างที่เห็น แต่ก็หายแล้วครับตอนนี้ผมก็ใช้ไตรโคโรมาเหมือนเดิมนี่แหละ ไตรโคโรมาบวกกับอาบาหน่อย อาบานี้ก็คือ เอาไว้ กำจัดแมลงที่มันเข้าไปกิน เนื้อเยื่อที่มัน เสียหายจากท็อปนะครับ ตรงนี้สังเกตดูลำต้นก็เริ่มขยายแล้ว เป็นลายแตกนะครับคือต้นขยาย ส่วนใครที่สนใจเรื่องมันสำปะหลังนะครับนี่ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปมันสำปะหลังให้ดูด้วย เยอะเหมือนกันครับตรงนี้ทำไว้เกือบ50 ไร่แล้วครับ มันสำปะหลังตัวนี้ วิธีการดูแลมันสำปะหลังนี่ ไม่ยุ่งยากนะครับ ง่ายมาก คาดว่าทุเรียนสวนนี้ผมทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวจะไปลง พวกโน้นอีกให้มันเต็มสวนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ปลูกต้นเล็กให้ดูด้วยตั้งแต่เริ่มปลูกเลยตั้งแต่ระบบน้ำเลย ตอนนี้ลุงเลือดก็กำลังตัดหญ้าอยู่นะครับ นี่ นะครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมทิ้งไว้คลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ยลิ้นพันกันแล้ว เหนื่อยด้วย เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะ มาแชร์ความรู้เรื่องที่ผมไปดูสวนให้กับเกษตรกรท่านอื่นนะครับให้กับ ชาวสวนทุเรียนท่านอื่นที่เขาโทรตามให้ผมไปดูให้นะครับว่า อาการแล้ว ส่วนมากเนี่ยผมไปเจออาการยังไงมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูเลยนะครับว่า ส่วนมากแล้วอาการที่เกิด ขึ้นกับ สวนทุเรียนของเรานะครับในสวนภาคอีสานของเราเนี่ย มันเป็นโรคอะไรบ้างแล้วก็วิธีการแก้ไขด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องทิ้งไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ